อ้าว เป็นมงคลแล้วครับผม สวัสดีกันอีกครั้งครับผม วันนี้ก็ ต้อนรับน้องใหม่เข้ามาใน กลุ่มทีมงานรถเกี่ยวนะครับผม ทีมงานอะไรนะลูกพี่ ฮะ ทีมงานอะไรนะ
ทีมงานกดครบ
กดครบมิวสิกบ่
ทีมงาน รถเกี่ยวกับคนชัย
อ๋อเฮียอุรถเกี่ยวบุคคลชัยเนาะ นี่ครับ ทีมงาน รถเกี่ยวนี่
นายเนอไอ้ซ้ำประกอบนางรถเนอนายเนอ
นี่ ญาติพี่น้องก็ มายินดีครับผมและพี่เอก็ มาส่งรถด้วยตนเองนะครับ
เสือก็ไอ้มือใหญ่
คันแรกครับผมเดี๋ยวก็จะมาอีกหนึ่งคันนะครับกำลังต่ออยู่ นะครับ นี่ครับผม
น้องน้ำเมียนอ่ะ
คือบรรยากาศ
จองของกระเป้
ยามเช้าครับผมทุกคนก็
โย เคยเฮ้ยเยวบัตร
ยินดีครับยินดี
โยอ่ะมอง
กับเจ้าของรถเกี่ยวคันใหม่ครับผมสุปกรณ์เจริญการช่างนะครับ มีเทเลอร์เป็นฮิโนซีรีส์เจ็ดร้อยครับผม สิบสองล้อด้วยกันครับ น่าจะใช้ ออกงานปีนี้เลยครับผม นะ
ของย่าสีอะไรให้แดงเยอะนะเพราะย่าไม่ถูกกับแดง
ล่ะเอางั้นไม่ได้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 
เอาสีอะไรก็ได้แต่อย่าให้แดงเยอะ
อันนี้คันที่สองครับ
แดงนิดหน่อยได้
อืมแล้วสติกเกอร์ล่ะ
แล้ว ออกสีให้กันแล้วกันให้สวยๆ
สติกเกอร์ล่ะ
อืม
สติกเกอร์ไม่เป็นไรหรอก
คันที่สอง ยายจะสั่งอีกคันหนึ่งครับผม
แดงเยอะ
อ่าอ่าอ่า
อ่าแดงอย่างนี้มันได้ไม่เป็นไร สติกเกอร์ไม่เป็นไร
เขียว
ย่าซื้อรถสีแดงคันแรกมาชนตั้งหลายรอบ
โอ้งั้นอย่าเลย
ต้องไปเปลี่ยนสีเลยอ่ะ
อ๋อ
เดี๋ยวต้องไปหาการบ้านให้
อย่าสั่งการบ้านให้กับพี่เอแล้ว
สีอะไรครับชอบสีอะไรปกติแล้ว
ก็ไม่ได้ชอบพิเศษอะไรหรอกแต่ก็เอาไปเถอะให้แต่ยังไงก็ติดชโลกกัน
เอาน้ำเงินไหม
เนี่ยซีรีส์หล่อใหญ่ ยอมซีรีส์
ครับ
สีเหลืองได้
เขียวเขียวดำ ก็อ่าช่วงเฉพาะช่วงล่างถ้า
อันนี้ ลูกค้าสั่งคันแรกครับผมก็จะมีมาคันที่สองนะครับ
ถ้ามันจะ คือปัญหาคือช่วงล่างช่วงล่างสีเหลืองไม่แนะนำเพราะเวลามันลงขี้โคลน
ตอนนี้กำลังคุยเรื่องสีกันอยู่
ใช่ใช่ใช่ไม่เป็นไร
แล้วมันจะ ช้ำหนองเลย
ตรงนั้นสีอะไรก็ได้สีดำอะไรก็ได้
ไอ้นั่นก็เป็นช่วงล่างสีดำเพราะว่า มันเราเลอะเราไอ้นั่นมันก็จะไม่ค่อยรู้มันก็จะเถอะอยู่งั้น
จ้า จ้า
ส่วนนี้ก็ลูกคุยก็จะเป็นสีเหลือง
อ่าได้
ลูกคุยลูกคุยเหลืองตัวรถสีเขียว
ค่ะ
ก็
คุยเหลือง
อะไรอะไรเหลือง
อ่า
แล้วก็ช่วงล่างดำ แต่สติกเกอร์ เป็นอย่างนี้ได้ไหมหรือ
ได้ได้ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรสีเหมือนกันได้
อ๋อถ้าสติกเกอร์ได้ก็ไม่ไม่เป็นไร ครับแล้วก็เป็นช่วงล่างดำไปเนาะแล้วก็กาด
อืม
กาดเหลือง หน่อยหนึ่งเพราะว่ากาดไม่มองไม่ค่อยรู้แต่ถ้าเกิดช่วงล่างหลักๆแล้วไปเป็นสีเหลืองเลยอ่ะ เวลามันลง เจอดินเจอโคลนแล้วมันจะแบบอมเหลืองอมอะไรไป
อืม
ครับ มันจะดูไม่น่ามองแล้วจะใหม่แค่วันที่มาส่งแล้ว
ครับ อืมอืม
<laughs> ล้างแล้วก็ไม่ใหม่มันก็จะอมติดอยู่อย่างนั้น
คันที่สองนี่น่าจะประมาณช่วงไหนฮะ
กำลังขึ้นอยู่เอ่อ ขึ้นโครงอยู่ช่วงล่างมาแล้วนะช่วงล่างมาแล้วเครื่องมาก่อนใครก็เลยเพราะเครื่องสั่งมาพร้อมกัน
อ๋อ อ๋อ
ช่วงแล้วก็เอ่ออะไรพวกปากพวกถาดปั๊มพวกอะไรพวกเนี้ยขึ้นแล้วแต่ว่ายังตัวตู้ยังขึ้นงานไม่เสร็จกำลังขึ้นโครงอยู่ที่ที่ย่าเห็นแล้วนะครับก็จะ
ครับ อืม
อัปเดตผลงานลงในเพจลงในเพจถ้าเยอะกว่าหน้าเฟซเพราะในเพจคนจะเห็นเยอะกว่า
ครับ
จะลงหน้าเพจมากกว่า
อืม
ก็ได้ตามผลงาน
ครับครับ
เดี๋ยวกลับไปก็ต้องไป ยกคันชัยภูมิขึ้น
อ่า
ประกอบแล้ว ส่วนของย่าก็ อีกแผนกหนึ่งก็ทำพวกตู้พวกอะไรไปงานก็จะวนกันอย่างเงี้ยมันก็จะวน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 
ได้ แต่ที่นั่นก็ไม่ต้องมีแดงก็ได้
ครับเดี๋ยวเปลี่ยนเบาะ เดี๋ยวเปลี่ยนเบาะให้
ที่นั่นก็เป็นแดงก็ได้
ได้เดี๋ยวเปลี่ยนเบาะให้จะเป็นเดี๋ยวลองหาสีให้
อันนี้อันนี้คุณย่าหรือคุณแม่เนี่ย คุณย่าบ่ คุณย่าเนาะอ๋อ คุณย่าจัดเต็มเลยครับผม
นี่เจ้าของรถคันใหม่นะ
อ๋อคุณย่าเอาตู้แอร์เลยไหม
คันหนึ่ง
เป็นไม้เยอะ
เอาเดี๋ยวพี่เอพอสตาร์ทได้ยัง
ได้ไหมเดี๋ยวดูดูดูก่อน
แล้วคุณย่าจะติดจะติดเครื่องดูหน่อยจะได้ไหม
ได้ได้
อ่ะ เดี๋ยวให้พี่เอเปิดไฟให้ดู แล้วก็สตาร์ทเครื่องให้ดูนะครับ เปิดไฟสตาร์ทเครื่อง อ่ะเดี๋ยวให้ เจ้าของอูนี่แหละครับสตาร์ทให้ดูนะครับผม เดี๋ยวแป๊บหนึ่งพี่ ขอขึ้นไปดูสเปคกันหน่อยเอาสตาร์ทเลยไหมเอา โอ้ ทำระบบไฟครับ เสียงเครื่องยนต์ค่อนข้างที่จะเงียบมากครับผมกับเทอร์โบคู่ครับ ระบบไฟก็จัดเต็มอยู่ครับผม ระบบแสงสว่างนะครับ หม้อน้ำหม้อออยครับผมมีระบบไฟมาให้ครับ อ้าว ได้ฟังเสียงเครื่องยนต์แล้วก็ สุดจัดอยู่ครับผมเพียงแต่ว่าเป็นโบคู่ครับ เสียงหวีดเสียงปู้เนี่ยอาจจะไม่เท่าไหร่ แต่ว่าพละกำลังของเครื่องยนต์ รับรอง พี่ถ้าโบคู่ไปนี่นี่มันมันสองร้อยเท่าไหร่แรงม้านะครับ
ฮะ
แรงแรงม้ามันเท่าไหร่ถ้าโบคู่ไปนะ
อืม ถ้าถ้าคิดว่าบวกนะผมว่า ไม่ต่ำกว่ายี่สิบผมว่ามันน่าจะมาเลยนะ
อ๋อ
อ่า เทียบจากไหน เทียบจาก โบทู เจเอเจ ทู เจทูเจ
อืมอืม
ทู ไม่มีโบสองร้อยสิบห้า
อืม ครับ
ยัดโบสองหก
อืม
เอ่อน่าจะมีสามห้า
เหรอโอ้
ใช่ไหมก็เราเรา
ครับ
เราเทียบตัวเลขจาก
อืม
โบเดี่ยวเอ้ยโบเดี่ยวของ
ครับ
เจ ทู
ครับ
ทู ไม่มีโบ สองร้อยสิบห้า
ครับ
พอพอยัดโบเป็น ทู สองหก
อืมอืม
นะ อันนี้เราก็ตีบวกเอาไปสักยี่สิบพอ
อ่า
เราไม่บวกเอาไม่เอาบวกเวอร์
ครับ <laughs> โอ้แต่ว่า กำลังน่าจะขึ้นไวเนาะ
ใช่ใช่ใช่คือมัน มันมาไวแต่มันลงช้า
อืมอืม
มันถึงท่อมันถึงไม่ถอนใช่ไหมมันมันไม่มีช่วงลมหวน
ครับ อืมอืม
เวลาเร่งแต่เสียงอ่ะจะแบบ เดินถ้าเดินเครื่องเรียบจะ
ครับ
เนียนกว่านะฟังเสียงแบบ
ครับ อ่าใช่ใช่
แทบจะไม่ได้ยินอะไรเลย
ครับครับ
จะเดินค่อนข้างเนียนกว่า
ไอ <coughs> เครื่องยนต์แบบเนี้ยเนี่ยเขามีรับประกันไหมของทางร้านเนี่ย
อ่าเขาดูแลให้ครับคือ ไม่แน่ใจว่า ไม่ได้คุยกันเหมือนกันว่ารับประกันกันแค่ไหนแต่ว่า เอ่อถ้าเราเองอ่ะคือมีอะไรก็ปรึกษากันได้คุยกันได้ไม่ไม่ใช่ปัญหา
อืม อืม ครับ
เบื้องต้นอยู่กับการใช้งานอยู่กับการดูแลด้วย
ครับ ครับเครื่องยนต์ปั๊มเนี่ยประมาณหนึ่งปีเนี่ยเราดูแลไหม
ขึ้นอยู่กับการใช้งาน
การใช้งานด้วยอืม
อ่าใช่ขึ้นอยู่กับสมมุติว่าจะบอกว่าเรื่องปั๊มไหนปั๊มตัวเดินหรือปั๊มปั๊มโซล่า
ปปั๊มเนี่ยปั๊ม
ปั๊มตัวเดิน
ตัวเดินกับเครื่องยนต์เนี่ย
อ่าพวกนี้ดูแลอยู่แล้วคือส่วนมากมันจะไม่มีปัญหาถ้ารั่วซึมหรือว่าอะไรก็ดูแลเปลี่ยนให้หรือหาช่างที่ไหนทำได้ก็
อืม ครับ ครับ
ทำเลย
อ๋อ
ค่าใช้จ่ายนั่นให้
ครับ
ในในกรณีที่มันเสียจาก อ่า การอ่าจากที่เรามาส่งมอบรถอย่างเงี้ยถ้าเอาไปใช้งานแล้วมันเสียแต่ในกรณีที่แบบ
อ่า ครับ
ลูกค้าเอาไปเกี่ยวกิ่งเอ่อจมน้ำเกี่ยวกิ่งไม้สายน้ำมันรั่วแล้วน้ำมันน้อยน้ำมันขาดลูกค้าไม่เติมบางทีมันก็หน้าลายหน้าเสียไอ้อย่างกรณีนี้โทษทางอู่ไม่ได้มันขึ้นอยู่กับการใช้งาน
ไปจมน้ำ อ๋อ เออ อืม
คือการใช้งานเรา
ใช่
อย่างเครื่องเงี้ยสมมุติว่า ไปเอาน้ำมัน ไม่ดีมาเติมเหมือนเมื่อก่อนไอ้ไบโอเหรอ
อืม
เออชื่อเขาซะงั้น น้ำมันไม่ดีเอาเป็นน้ำมันไม่ดีมาเติมอย่างเงี้ยแบบปั๊มโซล่ามีปัญหาอย่างเงี้ย
อืม ครับ
ก็จะไปโทษร้านเครื่องไม่ได้
อืมอืม
กรองอากาศไม่เป่าเลยเงี้ยไปโทษ
ครับ
เราก็ไม่ได้เทอร์โบแกนสึกแกนหลวมอะ
อ่าอ่าอ่าอืม อืม
น้ำมันเครื่องไม่ถ่ายเงี้ยจะปล่อยยังเหนียวอย่างเงี้ยมันก็ไม่ได้
ครับ พวกนี้ต้องดูแลเรื่องอากาศเนาะกรอง
ใช่อ่าหลักๆน้ำมันเครื่องกรองอากาศน้ำก็เบื้องเบื้องต้น
สำคัญเลย อืม ครับ
เบื้องต้นดูแลเหมือนกันหมดแต่โบคู่แล้วอาจจะเน้นต้องดูแลมากกว่าเพราะแรงดูดมันเยอะมากกว่าใช่แรงดูดมันเยอะกว่า
พิเศษหน่อยดูแลเป็นพิเศษเขาหน่อย ครับ อืม เอาโอเคครับผม ได้ฟังเสียงเครื่องยนต์แล้วก็ หวานเจี๊ยบ <laughs> นิ่มนวลครับผม
เดี๋ยวเวลาทำงานแล้ว ไอ้นี่มากเลย
อืม โบคู่ในบุรีรัมย์มีหรือยังครับผม
ย่างยางเพิ่งมาตัวแรกเลย
ถ้าพูดจริงแล้ว คันแรกเนาะโบคู่ใช่ผมถึงว่า
ใช่ ลำแรกเลย
อืม ของพี่ชัยพี่อะไรก็โบเดียวของพี่ต้น
ใช่ใช่โบเดียว
อ่า อันนี้เป็นโบคู่ครับทุกคน อ่ะเอา เดี๋ยว วันหน้า รอดูอีกคันหนึ่งครับผม
ใช่เดี๋ยวยังยังไม่ได้กำหนดวันเลยว่าสักวันที่เท่าไหร่ดี
ยังไม่ได้กำหนดวัน <laughs> เดี๋ยวถ้าพี่แก จะมาส่งอะไรแกก็จะโพสต์ที่ช่องเพจ
ใช่ใช่ก็ดูดูดูติดตามหน้าเพจก็ได้ครับว่าผลงานจะ
ของทาง ทางอู่นะครับ
ขยับไปสักแค่ไหนแล้วก็
อืม ครับผม นะ เอา เจนี่ยิ้มไม่หยุดเลยนะ <laughs> ทานข้าวหรือยังครับนี่
ยังค่ะยัง
ยังนะวันนี้เจ้าภาพเขามีอะไรขนมจีนเหรอ
วันนี้เจ้าภาพทำขนมจีนเลี้ยง
อ๋อเอาเอา นี่ครับผมสงสัยจะมาอาศัย
วันหน้าเอาใหม่วันหน้าเอาใหม่
<laughs> เออ เออ
เดี๋ยวแวะแวะหน้างานเกี่ยวแวะมา
มาครับผมมามา
อ่ามาดูดูคันนี้ได้มาเที่ยวชมกัน
ครับ ครับ นี่ครับผม เอาโอเคครับผมคลิปนี้ก็ อี พี สองถือว่า ได้ฟังเสียงแล้วก็ได้ชมระบบไฟ ระบบไฟนี่ก็จัดเต็มเลยนะครับ ไม่ใช่แค่ไฟอย่างเดียวนะไฟสี ไฟสีแสง นะยังไม่มีเสียงอะเครื่องเสียงก็ไปติดตั้งเองนะครับ นี่ระบบไฟนี่ แอล อี ดี นะครับ ไฟ แอล อี ดี มีไฟอะไรนะโปรเจคเตอร์ด้วย ไฟเนาะ ไฟนี่มีดวงตาโอ้ นี่ทำ dining light ครับ ไฟ ไฟจะเป็นของอะไรครับเนี่ย
ซีวิคครับ
อ๋อไฟของ Honda Civic สวยสวย นี่ครับ แจ๋วเลย
ซีวิกก่อนก่อนตัวล่าสุดอะ
ครับโอ้ แสงแสบตา กลางคืนน่าจะสวยเนาะพี่
ใช่ใช่ กลางคืนสวยเลยแหละ แต่ว่ามอง
อืม
มองตาเปล่าก็สวยแต่ว่าเวลาเวลามันผ่านกล้องอะกับกับมัน drop ๆไปหน่อยนะ
อืมอืมครับครับ
มองตาเปล่ากัด
สวยมาก
สวย
ครับ
แต่มองผ่านกล้องเหมือนเหมือนความด้วยแสงมันอะกล้องมันแพง
อืม ครับ ไฟส่องก็มีกี่จุดพี่
เอ่อก็มีส่องสายพานส่องถังน้ำมันส่อง ถัง
ทางอุ้ม
อุ้มอ่าท่อปล่อยข้าวท่อปล่อยข้าวเราอยู่ด้านหลังนะเวลายกท่อมันก็ส่องตามแต่เมื่อกี้มันโดนกิ่งไม้ลูดไป
อ๋อ ครับ อ๋อ ครับครับอ๋ออืม
มันก็เลยหงายหนี เพราะว่าปกติถ้าเอาไว้หัวท่อเนี่ยมันเดี๋ยวมันก็เขย่าหลอดขาดหลอดแตกไม่ได้ใช้งานหรอก
อืมใช่ใช่ใช่
แล้วก็มีส่องข้างหน้านี่เยอะหน่อย
ครับ
ส่องส่องไอ้สีเหลืองนี่ส่องทางไกลแล้วก็
อืมครับ
โปรเจคเตอร์ส่องหน้าตัดกับด้านข้างเนี่ยก็ดูเวลา
ครับ
หน้าทำงานแล้วด้านหน้าจะเห็นชัดเลยสีเหลืองนี่พุ่งไปไกลๆอย่างเดียวเลย
ครับ ครับ
แล้วก็ด้านท้ายของรวมสีเหลืองเหมือนกัน
เคยมีลูกค้าสั่งเลดเงาไหมครับผมทั้งคันเนี่ย
มีครับมี
อืม
มี
อันนี้จะเป็นเนื้อเลดด้านเนาะ
ครับเนื้อเลดด้านแต่ปีนี้จะเป็นเลดด้านเยอะเดี๋ยวดูของ
ครับ
อุทัยอุทัยครับอุทัย
ครับ เงา
อุทัยนี่ top สุดเลยสี่ล้านสอง
อ๋อ
สี่เออสองล้านสี่แสนสองหมื่นบาท
อ๋อครับ อืมครับ
ของอุทัยครับ
พี่ของพี่เนี่ย เอ่อสามารถเอาไปใส่หัวข้าวโพดได้ไหมสเปคเนี่ย
เอ่อถ้าใส่ข้าวโพด ต้องเพิ่มเติมด้วยซี่รอบเส้นใหญ่กว่าเดิมนิดนึงเพราะว่าตอนนี้ผมทำซี่รอบประมาณเจ็ดมิลมาซี่รอบ
อ๋อ อืม
ซี่รอบ
แต่ถ้าเกิดว่าสั่ง สั่งสเปค
ใช่ถ้า
ข้าวโพดได้อะไรก็
ก็ก็มีลูกค้าที่ มีสามคันมีนครสวรรค์มีพิจิตรแล้วก็มีโคราชนะ
ครับ
ที่ผมทำซี่ลอดใหญ่ไป เขาเพื่อจะไปใส่ หัวข้าวโพดใช่ซี่ลอดทำใส่ใหญ่ไปแล้ว
ข้าวโพดอ๋อ ครับ
แต่ระบบการทำงานก็ก็ไอ้นี่เหมือนกัน
อืม ครับ อ่ะโอเคครับผมคุณพี่เป็นอย่างสูงเลยครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผม
ครับครับ
ก็เดี๋ยวค่อยเจอกัน อีกครั้งครับผม <laughs> อ่ะลาท่านผู้ชมไปก่อนครับผม สวัสดีครับ